หมอแคน
เจ้าแม่นไผเดียวเนี่ย
คนถือแคน
หมอแคนหมอแคนหมอแคนคือมาจากไส ไม่ยังบาดเนี่ย
โอ้ ดำเสือกดำเสยมา
ครับผมเฝ้าเนี่ย
ไปก่อนเนี่ย
หมอแค้นครับ
คือว่าเปิดหน้าเปิดตา
โอ้ยเป็นหนี้เป็นสินคนไหลบ่กล้าสูนาเจ้านี้วะ
ผู้ใดเจ้านี่เดียวเนี่ย
นั่นเด้อ
ตัดผม
ยายลัดนั่นเด้อ
ย้ำก็ขึ้นเพิ่นบ่ท่วงหนีดอก
อีนี่บ่
เออ
ได้
โอ้โห
หมอแค้นซื้อหยังเนี่ย
สถิตน้อยแอลสวรรค์ครับ
บ้านอยู่ไส
มาแล
อำเภอหนองวัว
้วมาแล้ว
ไม่ยั้งอีกบ้าง
ฮะ
มาหยังบ้านเนี่ย
ขายยาสุด
อ๋อมึงก็ ฟังมาละมาขายยาสด เอาหมอลำไฟใส่ซื้อหยัง
มารับไฟซะ
กูได้มาแล้วแม่กูเสียมันเสียเที่ยวทำไมเหรอ อย่าสุดนะอย่าสุด
โอ้ กายกายกายหน้าเวทีซ้ำนั่นน่ะได้ค่าโตอีกเด้
เอา เป่าแค้นโชว์แค้น
โอ้ละ
เล็กเล็กเล็ก เล็ก เป่าแค่ไหนได้ละ
เอา เจ้าเป่าว่าเป็นดิ
โอ้ยคันคอยเป่าเป็นเขาบ่ได้ยังน้ำมันจะเม็ดเลย เป่าแค่ละ โอ้ย โอ้ยให้ปากถือแค้นก็มีห้าสวมเลย โอ้ยก็เลยสิบ่เสียว่ากูเป่า
เอาเจน้ำไผ่ หนึ่งสองสาม
ตบมือให้แอวหมอแค้นคอยนะพี่น้อง แค่คงจุงคงจุงเขากว่านั้นนะมึง <laughs> โอละนอ ลาเอย
สอย
นี่ยังคือกวาง
เอาหมอลำก่อนจริงมันก็ต้องมีสอยแหล้วเนาะ นกแต่แต่ นกแต่แต่กระบินความปลายพักกระเดา ผู้ใดมักผัวเขาขอเสียงหน่อย
เขาทาอยู่ตัวหมอแค้น อากจังวาสาธุสาธุพุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนัง สาธุสาธุคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ให้มาคุมมาเหลี่ยม หมอลำหมอแคน เดิม
สอยสอย นกแต่แต่ ตัวเก้าหันละ
เอา
ตัวไหนอีก
ตัวไหนเดียวเนี่ย
โอ้ ตัวมันบินความพักกระเดาวงนึงหันน่ะ
อ๋ออันนี้มันจะไปใส่บ้าน
ยังว่าเบิ่งมันก่อน นกแต่แต่ ตัวเก้าหันละ บินความปลาย่อ ว่าแต่เจ้าของเป็นอบตล่อสิสู่บ้านแล้ว ตำบลไหนล่ะถือคือห้องแห้ง
อากระจังว่าจิกปอกแก้มเจ้าจิกปอกไอคอคอเขาว่าคนไอโซตาโปโปเขาว่าคนตาสวดปากบวดหวดเขาว่าคนปากมอยสูงค่อยว้อยเขาว่าคนหางเยินสูงเจินเทินเขาว่าคนหางยาวหัวขาวขาวเข้าเอินว่าหัวงอกคู่จอวอกเจ้าหูบอหูหยังหมอแคน
ผู้แคน
มาให้เป่านาตีแนวของข่อยมักสัตว์เข้าไปคักๆจนนาหิวคิ้วง้อจนบักหัวเห็ดผอน้ำลายย้อยยามยางอีนาง เอย ละแม่นว่ามือนี้มาพ่อหน้าพ่อตาหมอลำฟ้ายิ่ง หัวหน้าหมอลำซื้อจังไหนก็หมอลำนกน้อยขี่งกว่าที่เขาว่า ผู้ที่สองหมอลำจักรจันดาวไพ่หมอลำลาด
เฝ้าสั่งสรรค์แน่เฝ้าสั่งสรรค์แน่
เบาสันสันหมอลำนกน้อยอุไรพร หมอลำลาตีดาวหูโตหมอลำปานดำคำคูณหมอลำ หยาดลุงกระนกวันหมอลำจีละวันพรวิเศษ
ว้ายมารับไฟใส่
ครับ
มารับไฟยิ่งก็หลายคนเถอะวะ
หลายคนตัว
เป็นยังไง
มารับผู้ชายมีผู้เดียวไหม
ผู้เดียว
ให้จะได้เขาจะ
สู้สู้
โอ้สู้ไว้โอ้ทั่วทั่ว
ปีกายกับปีนี้บ่คือกันบ่แค้น
งามอยู่
ปีกายบ่งามซ้ำปีนี้ปีนี้ตัดผมหนามา
ปีนาตัดผมนายยังบัด นาเสียวะ
โดนโดนเจอกันเทียหนึ่งโดนโดนก็เจอกันเทียหนึ่งตกตะลึงสวยแท้งามแท้แต่ก็ละถึงดำถึงแหล่ แต่ก็ละสมาดำมาแหล่เดี๋ยวนี้ใครแหน่กะเศร้าแหล่เศร้าดำเดี๋ยวนี้ใครแหน่กะเศร้าแหล่เศร้าดำ
ตรงนั้นก็สวยดีตรงนั้นก็สวยดีเสียที่แต่
เจ้าไปเห็นของเพิ่นย่ำไหนล่ะหมอแค้น
คือว่า คือเอาไหมเหรอ
เห็นขนเหล้าดำมันโมเป็นสีดำเหมือนทั่วตัวได้นั่นอันนั้นดำคีรีเพิ่นเดินนั่นนะ ยกแรกแหกมันวายคู่วายขั้นเรียบร้อยแล้วจวดจักบาทแน่หมอกองไว้ จวด
โซ่ลีล่าระบาดเนี่ยหมอลำกับหมอแคน
มาเข้ากันดีแท้เนาะ
เติมพลังเอ็มแน่เติมเอ็ม150แน่
นี่ละพี่น้อง ประเภทนี้ภาคอีสานของเฮา เมื่อยกับอดหมอแค่ได้ บ่มีลิมิตชีวิตเกินร้อยอย่าลืมM150ท็อปไลน์ไดมอนด์ เทปดีมีคุณภาพ แล้วก็ทั้งคุณกาแฟบ้านตองหาเด้อ นกน้อยอุไรพร
ปีนี้ก็เบิดดอกงวดรถนะนะ
หมอลำ หมอลำ
โอ้ยคือบ่ล่ำละบาดเนี่ย
พี่น้องสุดจะได้เมื่อฟ้าไม่จะแดดกับฝน สุดจะได้เมื่อคนกินเราแล้วก็ฟอดผู้ใดกินเราก็ฟอดแสดงว่าผู้นั้นถึงเราปลอม เอาเด้อผู้นี้ละพ่อเอาเด้อละผู้นี้ละแม่เอาเด้อละผู้นี้ละพ่อ ว่ากันละมวนเหลือหลายโอ้เมีย
เดี๋ยวเจ้าเป็นหมอแคน ไอ้บ่อยู่
ไฟรับได้ตัวเนี่ย
โอ้ยเว้ย
เอาไป ยาวสโลว์จากบานแน่หมอกองเท่า หยดแค่จ้าวาสนาแล้วบ่ได้กีดาวแก่งเก่าเก่ารองเท้าบ่ได้ขัดมันปืน38ขี่สนิมแล้วคอยใช้งานชีวิตราชการผู้พิทักษ์สันติ้
อวยหนามาพี่เด อมาเบิ่งล่ำสิ่งอวยหนามาเบิ่งล่ำสิ่งวันนี้ฮอนล่ะฮอน
ชาติไทย นี่ล่ะเป็นมวลไหลมันเป็นจังสี่ล่ะ
จากกาแฟบ้านตองหา
เอาควา
ฮอนบริษัทท็อปไลน์ไดมอนด์
เอายองยอง
เครื่องดื่มเอ็ม150
ยอง
ตีมานี่ตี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 แล้วมานี่ตี